ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับเรานะครับมาอยู่กับนี่เลย Riddara นะครับเป็นกระบะไฟฟ้าต้องบอกว่าน่าจะเป็นยี่ห้อแรกๆนะครับที่จำหน่ายในเมืองไทยสำหรับวันนี้นะครับคือการทดลองระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของเขานะครับที่มีมาให้ถึงเจ็ดโหมดนะครับในสำหรับตัวที่เป็นรุ่นขับสี่แล้วก็เป็นตัวท็อปนะครับต้องบอกนะครับว่าแบตเตอรี่ของเขานะครับที่มีจำหน่ายในเมืองไทยนะครับมีอยู่สามขนาดนะครับก็คือหกสิบสามกิโลวัตต์นะครับ เจ็ดสิบสามจุดเก้า กิโลวัตต์แล้วก็แปดสิบหกกิโลวัตต์นะครับซึ่งตัวท็อปสุดนะครับก็ขนาดแปดสิบหกกิโลวัตต์วิ่งได้ระยะทั้งหมดนะครับสี่ร้อยห้าสิบห้ากิโลนะครับก็ตามมาตรฐานของ เอ็น อี ดี ซี อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจครับก็คือโหมดสำหรับลุยน้ำนะครับซึ่งในโหมดลุยน้ำเองนะครับก็ทำให้รถเนี่ยสามารถลุยน้ำได้ความสูงนะครับแปดร้อยสิบห้ามิลลิเมตรหรือ แปดสิบเอ็ดจุดห้า เซนโอ้โหต้องบอกว่าสูงมากสูงมากสูงมากจริงๆก็เมื่อกี้ที่ได้ลองก็โอเคมากๆเลยเดี๋ยวเรามาพูดถึง feeling กันนะว่าในการขับขี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของโหมด on-road เองนะครับก็ที่ขับขี่มานะครับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเองนะครับก็มีกำลังให้นะครับสูงสุดสามร้อยสิบห้ากิโลวัตต์นะครับแล้วก็ได้แรงม้าอยู่ประมาณสี่ร้อยยี่สิบกว่าๆแรงม้านะครับส่วนแรงบิดเองโหต้องบอกเลยเยอะมากก็คือห้าร้อยเก้าสิบห้านิวตันเมตรนะครับทำให้นะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สี่จุดห้า วินาทีเท่านั้นโอ้โหต้องบอกเลยเฮ้ยนี่เป็นปิกอัพนะปิกอัพ พอมาออฟโรดเองนะครับได้ทดสอบในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นพื้นถนนที่เป็นกรวดนะครับเป็นหินลอยนะครับเราก็ได้ทดสอบทั้งโหมด sand และโหมด mud นะครับในการ lane change แล้วกันในความเร็วแล้วก็ยูเทิร์นกันทันหันเริ่มแรกเนี่ยเราลองแค่ comfort นะครับทำให้รู้สึกว่า ในการที่ handling ของพวงมาลัยเองเนี่ยเวลาตอนยูเทิร์นหักศอกนะมันรู้สึกว่าคือช่วงรถเนี่ยมันไหลตามอย่างเดียวเลยแล้วบังคับรถค่อนข้างยากแต่พอมาเปลี่ยนเป็นโหมด sand หรือว่าโหมดที่เป็นออฟโรดนะครับเออทำให้การปิดระบบบางระบบออกไปนะครับทำให้ในการเข้าโค้งหักศอกเนี่ยเข้าได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้ตัวรถเสถียรมากขึ้นนะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งนะที่เราได้ทดสอบก็ไม่ว่าจะเป็นเนินชันนะครับหรือว่าลองในส่วนของรถเอียงสี่สิบห้าองศารวมถึงเนินสลับนะครับที่แบบโอ้โหต้องบอกเลยหลุมลึกมากนะครับแต่ความสูงของตัวรถเองเนี่ย ยี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตรแค่นั้นนะเนี่ย ด้านล่างเนี่ยลุยผ่านอุปสรรคได้ง่ายกว่ารถที่เป็นสันดาปความที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเครื่องยนต์ไฟฟ้ามอเตอร์ไฟฟ้าช่วยในการขับเนี่ยทำให้เราไม่ต้องใช้คันเร่งเยอะนะครับแค่แตะเบาๆรวมถึงขึ้นเนินชันเนี่ยโหตอนแรกผมก็คิดว่า เฮ้ยจะขึ้นได้เหรอนะครับกับความสูงต้องบอกว่าชันน่าน่าจะประมาณสามสิบองศาแต่คันเร่งเบาๆเองอะไหลขึ้นแบบว่าง่ายมากนะครับถ้าเป็น เครื่องยนต์สันดาปเองก็อาจจะใช้คันเร่งได้เยอะแล้วก็อาจจะตะกุยทำให้พื้นเป็นร่องทำให้ขึ้นยากกว่าเดิมนะแต่อันนี้ไม่ต้องเลยค่อยๆเหยียบขึ้นไปเนี่ยทำให้การผ่านอุปสรรคเนิน ชันเนี่ยได้ง่ายผ่านได้ง่ายนะครับรวมถึงพื้นที่เอียง สี่สิบห้า องศานะครับรถเนี่ยจริงๆก็ถ้าเราส่วนมากก็จะเห็นปิกอัพนะครับที่เวลาที่เขาลองรถ สี่สิบห้า องศาแต่อันเนี้ยเนื่องจาก ground clearance ก็ไม่ได้สูงมากแต่ช่วงล่างเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มาปิดกั้นนะครับทำให้มันสามารถขึ้นได้ง่ายแล้วผ่านอุปสรรคได้ง่ายพอสมควรนะครับรวมถึงสุดท้ายเองนะครับก็คือโหมดที่เป็นในการทดสอบการลุยน้ำ แปดสิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตรเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้ลงไปตอนแรกผมก็ตกใจนะพอลงไปปุ๊บจุดที่ลึกที่สุดเนี่ยรู้สึกว่ารถมันลอยแทบเหมือนจะลอยตามน้ำแต่จริงๆก็ตัวล้อเองเนี่ยก็สัมผัสกับพื้นด้านล่างอยู่นะก็พยายามตะกุยและปั่นให้รถผ่านในน้ำที่มีความลึกสูงนะครับ แปดสิบเอ็ดจุดห้า เซนนะครับแต่จริงๆก็ถ้าพูดถึงแล้ววิ่งกันหลายรอบผมว่าความสูงในน้ำอ่ะน่าจะสูงกว่า แปดสิบ เซนแน่นอนนะครับแต่ก็ผ่านอุปสรรคมาอย่างง่ายดายนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นแค่แค่คร่าวๆนะครับในส่วนของการลุยออฟโรด นะครับไม่ว่าจะเป็น on-road เองนะครับก็อัตราสิ้นเปลืองจริงๆก็ เอ็น อี ดี ซี ที่ลองมาจากในเมืองที่ตอนแรกนะวิ่งมาได้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลผมเทียบกับอัตราสิ้นเปลืองที่เหลืออยู่บวกลบคูณหารกันก็แทบจะตรงนะแล้วก็ช้าบ้างบางช่วงก็บวกลบน่าจะประมาณห้ากิโลสิบกิโลถือว่าไม่ได้เยอะมากและในครั้งนี้นะครับก็เป็นการทดสอบแบบว่าเป็นการจัดเตรียมพื้นที่มานะสถานที่เพื่อให้ทดสอบในแต่ละโหมดแต่เดี๋ยวเราจะไปทดสอบตามรูปแบบของคอคนรักรถนะครับว่าลุยกันแข่งงั้นได้จริงไหมนะเดี๋ยวเราจะไปเข้าสถานที่จริงกันเลยว่าเป็นแบบไหนบ้าง ครั้งหน้าอย่าลืมติดตามชม Riddara ลุยออฟโรดแบบจริงๆเต็มๆกันครับไป